ค่ะจบแถวนี้กันนะคะ อันนี้ก็เลื่อนห่วงนะคะ เชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ ช่องตรงกลาง จากนั้นก็ โซ่สามค่ะ แล้วก็ลงไปหนึ่งหลัก โซ่สาม ตรงนี้ก็ถักปกตินะคะ แล้วก็โซ่สาม อันนี้ถักปกติ โซ่สาม มาถึง ตรงกลางตรงนี้นะคะ ลงในช่องนี้ถักปกตินะคะ ขั้นโซ่สองแล้วก็สองหลักลงช่องเดิม จากนั้นก็โซ่สองค่ะ แล้วก็มาตรงช่องนี้ ถักปกติ แล้วก็ โซ่สามค่ะ อันนี้ถักปกติ แล้วก็โซ่สาม ถักปกติค่ะ โซ่สาม ถึงตรงนี้นะคะ อันนี้ลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็มาสองหลักด้านนี้ค่ะ อันนี้ได้หนึ่งลายนะคะ ส่วนลายถัดไปก็สามารถถักได้เลยค่ะ เพราะเป็นลายวนซ้ำแบบเดิมๆนะคะ อันนี้ถักวนไปได้เลยค่ะ ถักให้ดูแค่ลายเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจบแถวนี้กันนะคะ ถึงตรงนี้เสร็จก็โซ่หนึ่งค่ะพันหัวเข็มค่ะแทงลงไปตรงโซ่สามนะคะ ปลดหนึ่ง แล้วก็ปลดสอง ค่ะ นี่ค่ะได้ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สาม แทงลงไปที่ช่องเดิมหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สองขั้น แล้วก็ ลงไปที่ช่องเดิม สองหลัก จากนั้นก็โซ่สาม ตรงนี้ก็ลงปกติค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ อันนี้ลงปกติ โซ่สาม อันนี้ลงปกติ โซ่สาม แล้วก็ลงปกตินะคะ ต่อไปเราก็จะถัก แบบนี้ค่ะไปจนจบแถว ถักปกติแล้วก็โซ่สาม นะคะเราจะถักปกติแล้วก็โซ่สามแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ ก็โซ่สาม อันนี้ถักปกติ โซ่สาม แล้วก็นี้ลงปกติ โซ่สาม แล้วถึงตรงนี้นะคะก็ลงตรงช่องนี้เลย ถ้าปกติ ค่ะ อันนี้ก็จะจบลายหนึ่งอะนะคะ ไปลายถัดไปก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะ โซ่สาม จะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวรอบแถวเลยนะคะ ต่อไปก็จะถักง่ายแล้วค่ะ ถักไม่ยากแล้ว เป็นลายง่ายๆ อันนี้จะขึ้นลายที่สอง ค่ะ เดี๋ยวก็ถักให้ดูประมาณนี้นะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปได้ ค่ะนี่ก็ได้ทำการถักถักแถวนี้เสร็จเชื่อมต่อตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นตรงนี้เราจะจบแล้วนะคะ เราทำการแบ่งแขน แบ่งแขนแบ่งลำตัวกันนะคะ ไซส์ที่ถักนี้จะถักไซส์สามสิบแปดถึงสี่สิบสองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะวัดนะคะจะพาแบ่งแขนและลำตัวก่อน การแบ่ง แบ่ง แขนนะคะของคนถักจะแบ่งข้างละสาม ทุกไซส์น่าจะเหมือนกันนะคะ น่าจะข้างละสามก็ลองดูนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ลองข้างละสี่ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะชอบแขนแขนใหญ่แขนเล็กแค่ไหนนะคะ ขอของคนถักก็ข้างละสามลายนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้คือตรง ตรงที่เราตรงจบงานตรงนี้นะคะ จากนั้นเราทำการแบ่ง การแบ่งแขนก็คือตรงที่มันจะจบแต่ละลาย ที่มันจะจบแต่ละแต่ละลายที่มันจะมาที่มันจะมาจบกันแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็นับไปลายที่หนึ่ง สองแล้วก็สามจากนั้นก็เอาตัว marker mark mark ไว้อย่างนี้นะคะ อ่าค่ะแล้วก็ช่วงลำตัวจะแบ่งสี่เริ่มจากตรงนี้นะคะที่มันจะเป็นลายๆให้เราเห็นแบบนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่สี่ตรงนี้ สี่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็ทำการ mark ไว้ตรงนี้นะคะ mark เสร็จเนี่ยตรงแขนก็จะได้สามพอดีเลยค่ะ หนึ่งสองสามอันนี้ก็แบ่งแขนข้างละสามลำตัวข้างละสี่นะคะ ไซส์ที่คนถักถักจะได้ทั้งหมดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ทั้งหมดสิบสี่ลายใครถักไซส์อะไรก็แบ่งไปตาม ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวขอวัด คนถักจะถักไซส์สี่สิบสองเราจะขยายช่วงลำตัวนะคะ วัดตั้งแต่ marker อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะจะขอวัดตั้งแต่ ช่วง marker ตรงนี้มาจนถึงตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะมันจะได้อยู่ที่สิบเก้า สิบเก้านิ้วพอดีสิบเก้านิ้วก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบแปดนะคะ รอบตัวสามสิบแปดถ้าใครถักรอบตัวมาสามสิบแปดก็ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มช่วงด้านข้างอะนะคะแต่ถ้าใครที่จะถัก สามสิบสาม สี่สิบหรือประมาณถึงสี่สิบสองก็ต้องเพิ่มช่วงลำตัวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของคนถักวัดก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ไหมได้ของแต่ละคนนะคะความยืดหยุ่น แล้วก็การถักนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จ ต่อไปจะเป็นลายที่ถักง่ายๆนะคะค่อนข้างถักง่าย หลังจากถักเชื่อมต่อเสร็จก็เลื่อนห่วงเข้ามานะคะแล้วก็โซ่สาม อันนี้ถักลายปกติเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สาม ตรงนี้เราจะถักเป็นลายปกติแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม ก็ให้ถักลายปกติแบบนี้นะคะถักมาตามลายตรงนี้ได้เลยที่เราถักมาถักมาจนถึงตรง marker ฝั่งด้านนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็ถักมาเรื่อยๆนะคะจนถึง ตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักตรงใต้รักแร้กันนะคะ ตรงนี้ถักโซ่สาม แล้วก็ลงตรงที่เราขั้นลายตรงนี้ไว้นะคะลงไปสองหลัก จากนั้นนะคะตรงนี้เราจะถักเหมือนเราถักที่คอเลยค่ะ โดยจะขึ้นโซ่สามนะคะเราจะเริ่มเพิ่มเพิ่มลายใต้วงแขน แล้วก็ถักตรงนี้เหมือนเดิมอะค่ะเหมือนตรงที่เราเพิ่มตรงที่ลำคอตรงคอเราเลยนะคะ แล้วก็โซ่สาม ค่ะแล้วก็ ถักเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับของคนถักนะคะสี่สิบสองคนถักก็ จะถัก ข้างละเจ็ดห่วงนะคะ ค่ะนี้คนถักก็ได้ทั้งหมด เจ็ดห่วงแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาเชื่อม ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรามาร์กไว้ ค่ะ จากนั้นก็ พันหัวเข็มค่ะแทงลงไปสองหลัก จากนั้นก็โซ่สามนะคะ แล้วที่เหลือก็ถักเป็นลายปกติได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็สามารถถัก วนไปจนถึง ใต้วงแขนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ สามารถถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะจบแถวก็เชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สามถักเป็นลายปกติ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ถักลายปกติเหมือนเดิม ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนก็สามารถถักลายปกติตรงนี้นะคะ ไปจนใต้วงแขนได้เลยค่ะ ค่ะพอถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สามเสร็จ เราจะถักลายปกติลงห่วงที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็จะทำการเว้นไป หนึ่งห่วงนะคะ อันนี้ต้องจับให้อยู่ด้านที่ตรงกัน เว้นหนึ่งห่วง แล้วก็ไปห่วงถัดไปคือห่วงที่สาม จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เว้นหนึ่งห่วงไปห่วงตัดไปนะคะ จะเป็นห่วงที่ห้า จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็ถักห่วงสุดท้ายนะคะ ห่วงที่เจ็ด จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ห่วงถัดไป เอ่อ ถัดไปนะคะ เราก็ถักขึ้นลายปกติเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้เพิ่มมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ลาย ต่อไปก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ ขึ้นลายปกติ ค่ะ ก็ได้ถัก ตรง ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนลายตรงนี้ก็สามารถถักวนไปอีก ใต้วงแขนอีกข้างหนึ่งอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันนะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่สาม แล้วก็เลื่อนห่วงให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ขึ้นโซ่สามถักลายปกติค่ะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ถักลายปกติเหมือนเดิม ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนนะคะถักลายแบบนี้ค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ ถักให้ได้ความยาวแบบที่ต้องการ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ตรงตรงตรงระบายนะคะ เราจะถักเป็นลายสับปะรด เหมือนที่เราเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ส่วนช่วงลำตัวก็ให้เรากะเอานะคะว่าเราจะ เอาความยาวมาเท่าไหร่ เพราะตรงระบายเราจะถักเป็นลายสับปะรดค่ะ